ทำนองเพลงโทนโลนนี่จะโทนมาโทนโทนโยนะโย
เจ้าสิงแก้ว สนุกกันใหญ่เลยนะ
ไปกลับไว้เทศกิจมา
กูไม่ได้จับหมาตบแม่ง
นั่น
ฟ้าใหม่ทั้งนั้น
เอ้ย
ฟ้าใหม่อะไร
ชวนแม่ลำชวนแม่ลำ
นึกว่าไม่ไปไหนเจ้าหน้านะ ทำครับ
ขอบคุณครับแม่อ่ะ
เอาครับ
ไหนดู
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูป
มา
อ๋อแม่ให้ถ่ายรูป
แม่ยิ้ม
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เขาจะถ่ายรูปด้วย
ถ่ายตัวเอง
อ๋อไม่ใช่
ถ่ายคู่ถ่ายคู่
มา อ่ะเบลยิ้มเบลยิ้ม
โน้ต กล้องหน้าที่ถ่ายเซลฟี่กับแม่
เซลฟี่
ขอบคุณครับ
เฮ้ย แปลกว่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมเห็นสองคนวะไหนนะ
เมื่อถ่ายกันแค่นี้
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะแม่เขาให้โทรศัพท์กูด้วยดี
ขอบคุณครับ ไม่ใช่เขาให้ถ่ายรูป ครับแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเคลียร์ทีละคนนะก่อนไอ้นี่ยืนโอ้โหเป็นไง
อะไรครับ ไข่พะโล้อร่อยไหม โอ้ยอร่อยว่าสุดยอดเลยฮะ